หนึ่งในปัญหาที่เป็นประเด็นร้อนของเราตอนนี้เลยก็คือเรื่องของค่าไฟใช่ไหมครับ ด้วยปัญหานี้ครับในประเทศไทยเราเนี่ยไม่ได้รับผลกระทบเฉพาะรายย่อยแบบเราหรอกครับผู้ประกอบการต่างๆก็ร้องกันระงมเลยครับว่าค่าไฟมันแพงมากขึ้นจริงๆซึ่งเพื่อนๆเชื่อกันไหมครับว่าถ้าเกิดเปรียบเทียบอย่างประเทศเพื่อนบ้านเรากับเวียดนามเนี่ยค่าไฟเราแพงมากกว่าเขา2เท่าตัวเลยนะครับวันนี้จะพาไปดูครับว่าทำไมค่าไฟฟ้าบ้านเราเนี่ยแพงได้ขนาดนี้นะครับมาหาคำตอบกันที่ Think Business ครับ ก่อนที่เราจะไปเข้าใจกันได้นะครับว่าทำไมค่าไฟฟ้าบ้านเราถึงแพงขนาดนี้นะครับเราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าค่าไฟเราเนี่ยจะประกอบด้วยค่าใช้จ่าย2ส่วนหลักนะครับส่วนแรกนะครับเป็นค่าไฟฐานนะครับค่าไฟส่วนนี้เนี่ยก็จะสะท้อนต้นทุนต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นต้นทุนในการก่อสร้างโรงงานนะครับต้นทุนในการสร้างสายส่งครับต้นทุนในการเก็บรักษาค่าดำเนินการต่างๆรวมถึงอัตราเงินเฟ้อนิดๆหน่อยๆนะครับก็จะถูกรวมอยู่ในค่าไฟฐานครับส่วนที่2นะครับจะเป็นค่าไฟฟ้าที่ปรับตามสูตรอัตราค่าไฟฟ้านะครับหรือที่เราจะเรียกกันว่า FT นะครับค่า FT เนี่ยจะปรับเปลี่ยนตามต้นทุนเชื้อเพลิงต้นทุนพลังงานต่างๆในการผลิตไฟฟ้าจริงนะครับในประเทศไทยเราเนี่ยจะมีการปรับทุกๆ4เดือนนะครับถ้าอย่างเช่นต้นทุนพลังงานก๊าซธรรมชาติหรือถ่านหินแพงมากขึ้นส่วนใหญ่นะครับเราก็จะเห็นมันสะท้อนกลับมาในค่า FT ในช่วงที่ผ่านมาครับและแน่นอนนะครับว่าค่าไฟที่เราจ่ายไปเนี่ยมีภาษีมูลค่าเพิ่มอีก 7% อยู่ในนั้นนะครับงั้นแปลว่าเราใช้ไฟแพงขึ้นอีก 7% นะครับทุกคนซึ่งส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้ค่าไฟมันแพงมากๆในช่วงที่ผ่านมานะครับแค่เราย้อนไปช่วงต้นปี 2565 นะครับก่อนที่จะเกิดสงครามรัสเซียยูเครนและมีปัญหาเงินเฟ้อไปทั่วโลกนะครับค่า FT เนี่ยอยู่ที่ 1.39 สตางค์เท่านั้นเองนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับก็มีการปรับเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับจนปัจจุบันตอนนี้นะครับอยู่ที่ 90 สตางค์ต่อหน่วยนั่นเองครับดังเรียกว่าค่าไฟส่วน FT เนี่ยเพิ่มขึ้นมาประมาณสัก 80 เท่า 70-80 เท่าได้เลยนะครับซึ่งก็อย่างที่เกริ่นไปเลยครับเหตุผลที่ค่า FT มันต้องปรับเนี่ยเพราะว่าในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยต้นทุนพลังงานมันแพงมากขึ้นจาก supply shock ต่างๆที่เกิดขึ้นเงินเฟ้อดีดทั่วโลกนะครับซึ่งการผลิตไฟฟ้าเนี่ยมันมีทั้งก๊าซธรรมชาติถ่านหินน้ำมันประกอบอยู่ในนั้นเมื่อต้นทุนในการผลิตเหล่านี้แพงขึ้นมันก็จะมาสะท้อนอยู่ในค่า FT นั่นเองครับและนอกจากค่าไฟต่อหน่วยที่แพงขึ้นนะครับแล้วที่เราเห็นเราจ่ายแพงขึ้นมากในแต่ละเดือนเนี่ยอย่างค่าไฟบ้านผมเพิ่มขึ้นประมาณ 30-40% เนี่ยเหตุผลเพราะว่าเราใช้ปริมาณไฟเพิ่มขึ้นโดยไม่รู้ตัวด้วยนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ประเทศเราใช้ไฟมากขึ้นเนี่ยก็เพราะว่าอากาศที่มันร้อนมากๆนั่นเองครับซึ่งมันก็เคยมีการทดลองมีงานวิจัยออกมานะครับว่าทุกๆ1องศาที่ร้อนมากขึ้นเนี่ยเราจะต้องจ่ายค่าไฟหรือว่าไอ้ค่าเครื่องที่มันทำงานเนี่ยแพงขึ้นประมาณ 3% นะครับแต่ผมบอกกับเพื่อนๆทุกคนก่อนเลยนะครับว่าเหตุผลจริงๆที่ค่าไฟบ้านเราแพงเนี่ยมันซับซ้อนมากกว่าที่เราแค่ใช้ไฟมากขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าเกิดมันแค่เราใช้ไฟมากขึ้นต้นทุนพลังงานมากขึ้นเนี่ยค่าไฟบ้านเราจะต้องไม่แพงกว่าเวียดนาม2เท่าแบบนี้ครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันครับว่าเป็นเพราะอะไร เหตุผลประการแรกเลยนะครับต้องยอมรับครับว่าประเทศไทยเราเนี่ยวางแผนเรื่องของพลังงานไฟฟ้าเนี่ยผิดพลาดมากเลยนะครับคือโดยปกติเวลาที่เราวางแผนเรื่องของการใช้ไฟฟ้าเนี่ยจะมีการ forecast ล่วงหน้าประมาณ 5-10 ปีเป็นอย่างน้อยนะครับเพื่อให้มั่นใจได้ว่าการเติบโตของเศรษฐกิจการเติบโตของภาคธุรกิจต่างๆเนี่ยเราจะมีไฟฟ้าที่เป็นเหมือนโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยเพียงพอต่อการใช้งานของทั้งประเทศนะครับแต่ว่าด้วยการวางแผนไฟฟ้าของบ้านเราเนี่ยครับเขาวางแผนค่อนข้าง conservative แล้วก็มองเรื่องของความมั่นคงสูงมากๆนะครับเลยทำให้ความสามารถในการผลิตไฟฟ้าของบ้านเราตอนนี้นะครับมีมากกว่าความต้องการใช้ไฟเนี่ยมากกว่า 50% เลยนะครับถ้าเกิดเราไปดูข้อมูลตัวเลขนะครับความสามารถในการผลิตไฟของประเทศไทยเราตอนนี้นะครับอยู่ที่ 46,000 เมกะวัตต์นะครับแต่ว่าความใช้ไฟสูงสุดในแต่ละปีที่เคย track record มาเลยนะครับอยู่ที่ประมาณ 30,000 เมกะวัตต์เท่านั้นเองนะครับดังนั้นหมายความว่าใครผลิตไฟอย่างเต็มกำลังเพื่อให้ต้นทุนมันถูกที่สุดเนี่ยเราจะผลิตไฟฟ้าได้เกินความต้องการที่ต้องใช้จริงเนี่ยถึง 50% เลยนะครับนั่นเลยเป็นต้นเหตุว่าทำไมค่าไฟมันถึงแพงด้วยครับและซึ่งถ้าเกิดไปดูแผนเรื่องของไฟฟ้าประเทศอื่นๆนะครับก็จะมีไฟฟ้าสำรองประมาณสัก 10 ไม่เกิน 20% เท่านั้นเองนะครับซึ่งถ้าเกิดพอมาดูประเทศเรา 50% เนี่ยมันเยอะเกินไปจริงๆครับทุกคนซึ่งอย่างที่ผมเกริ่นไปเนี่ยว่าประเทศไทยเรามีพลังงานเหลือเพียงพอมากๆนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าทางภาครัฐเราที่บริหารจัดการเรื่องไฟฟ้าเนี่ยเขามองไม่เห็นปัญหาหรือว่ามองข้ามไปนะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยก็ยังมีข่าวว่าเขายังเดินหน้าซื้อไฟฟ้าเพิ่มเติมจากเขื่อนที่ประเทศลาวอีกนะครับซึ่งจากข้อมูลนะครับน่าจะซื้อมาอีก2โรงนะครับโรงนึงซื้อที่ต้นทุนเฉลี่ย 2.8 และอีกโรงหนึ่งคือ 2.9 ครับซึ่งต้นทุนที่เราซื้อทั้ง 2.8 และ 2.9 เนี่ยมันแพงกว่าต้นทุนเฉลี่ยที่เราใช้อยู่ณปัจจุบันที่ประมาณ 2.5 นะครับดังนั้นหมายความว่าถ้าเกิดดีลเรื่องของการซื้อไฟฟ้าจากเขื่อนที่ประเทศเราอีก2โรงสำเร็จเนี่ยค่า FT จะต้องปรับขึ้นอีกแน่นอนครับเพราะว่าต้นทุนเฉลี่ยมันยกขึ้นนั่นเองครับเราก็จะต้องใช้ไฟแพงขึ้นซะอย่างนั้นเลยนะครับเหตุผลที่2นะครับเป็นเพราะว่าโครงสร้างพลังงานบ้านเรานะครับเอื้อประโยชน์ให้กับนายทุนเยอะเกินไปครับด้วยสัญญาซื้อไฟฟ้าของบ้านเรานะครับกฟผ.หรือว่าทางภาครัฐเราแล้วกันนะครับจะเป็นผู้รับซื้อแต่เพียงผู้เดียวนะครับแต่ทีเนี้ยด้วยสัญญาของทางภาครัฐที่ออกไปเนี่ยมันเป็นสัญญาการันตีครับทุกคนไม่ว่าจะเดินเครื่องผลิตหรือไม่ผลิตนะครับก็ยังจะต้องจ่ายในราคาเท่าเดิมในปริมาณเท่าเดิมอยู่นั่นเองครับซึ่งไอ้สัญญาการันตีเนี่ยครับคือตัวต้นเหตุของปัญหาเลยนะครับเพราะว่าพอเวลามันการันตีไปแล้วเนี่ยมันการันตีที 20-30 ปีนะครับไม่ว่าจะเดินเครื่องหรือเดินแค่นิดเดียวนะครับเราก็ยังต้องจ่ายเท่าเดิมอยู่ซึ่งจากข้อมูลที่ผมไปดูมานะครับโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่ 12 โรงในบ้านเราเนี่ยมีถึง 8 โรงนะครับที่เปิดและดำเนินปั่นไฟหรือว่าผลิตไฟฟ้าเนี่ยได้ไม่เต็มกำลังนะครับหรือว่าไม่เต็มประสิทธิภาพของมันนะครับทำให้รัฐนะภาครัฐเราเนี่ยจะต้องจ่ายส่วนต่างตรงนี้เนี่ยถึงปีละประมาณ 50,000 ล้านบาทเลยนะครับซึ่งแน่นอนว่าเงิน 50,000 ล้านบาทที่จ่ายไปเนี่ยก็จะถูกสะท้อนออกมาในค่าไฟของทุกคนที่เราใช้อยู่นี่เลยครับแล้วปัญหานี้ยิ่งหนักเข้าไปอีกนะครับพอเราใช้ไฟได้ไม่ถึงกับกำลังที่เราผลิตถูกไหมครับดังนั้นการเปิดโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่เนี่ยมันไม่คุ้มทุนนะครับเขาก็เลยต้องไปสับต่อให้โรงไฟฟ้าขนาดเล็กในการผลิตอีกนะครับซึ่งอย่างที่รู้กันนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นการผลิตอะไรถ้าผลิตยิ่งเยอะมันยิ่งต้นทุนต่อหน่วยลดลงถูกไหมครับทีนี้เราไปใช้โรงไฟฟ้าขนาดเล็กต้นทุนมันก็เลยยิ่งแพงขึ้นมันก็เลยสะท้อนมาในค่าไฟที่ทุกคนใช้นั่นเลยครับเหตุที่3นะครับก๊าซธรรมชาติที่เป็นแหล่งเชื้อเพลิงหลักในการผลิตไฟฟ้าของเราเนี่ย ไม่ได้มาจากอ่าวไทยครับซึ่งจากข้อมูลเดือนเมษายนปี 2566 นะครับสัดส่วนในการผลิตไฟฟ้าทั้งหมด 100% นะครับก๊าซธรรมชาตินะครับ มีสัดส่วนสูงถึง 56.58% นะเรียกว่าเกินครึ่งนะครับเราใช้ก๊าซธรรมชาติในการผลิตนั่นเองครับดังนั้นหมายความว่าถ้าเกิดเราสามารถได้ก๊าซธรรมชาติราคาถูกจากอ่าวไทยที่เป็นทรัพยากรของคนทั้งประเทศเราเนี่ยมาเป็นต้นทุนในการผลิตได้ค่าไฟมันก็จะไม่แพงขนาดนี้ครับแต่ว่าสิ่งที่น่าเกลียดและผมคิดว่ามันไม่ถูกต้องเลยครับก็คือการคำนวณค่าไฟของเราตอนนี้เนี่ยใช้เขาเรียกว่าพูของก๊าซธรรมชาติครับคือการคำนวณต้นทุนถัวเฉลี่ยจากก๊าซธรรมชาติแหล่งอื่นๆนะครับทั้งจากนำเข้าเพื่อนบ้านทั้งจากก๊าซธรรมชาติอื่นๆมารวมเนี่ยมันเลยทำให้ต้นทุนค่าก๊าซธรรมชาติในการผลิตไฟฟ้านะครับสูงกว่าที่ควรจะเป็นนั่นเองครับมันเลยทำให้เราใช้ไฟฟ้าในราคาที่แพงขึ้นเพราะว่าก๊าซธรรมชาติที่เป็นวัตถุดิบเนี่ยมันแพงนั่นเองครับซึ่งในประเทศเรานะครับกลุ่มอุตสาหกรรมที่ได้ใช้ต้นทุนจากอ่าวไทยที่ถูกมากๆนะครับจะมีแค่2กลุ่มเท่านั้นเองครับคือกลุ่มโรงแยกก๊าซธรรมชาติแล้วก็กลุ่มปิโตรเลียมนั่นเองครับซึ่งไม่ต้องบอกว่าเป็นเครือบริษัทไหนนะครับมันชัดเจนอยู่แล้วนะครับซึ่งหลักความคิดในไอเดียในอุดมคติของเรื่องนี้ครับผมคิดว่ามันน่าจะเป็นแบบนี้ก็คือเนื่องจากรัฐเนี่ยถือหุ้นใหญ่ของทั้ง2กลุ่มอุตสาหกรรมอยู่นะครับดังนั้นเมื่อเราเอาต้นทุนก๊าซธรรมชาติที่ถูกมากๆไปให้2กลุ่มอุตสาหกรรมนี้เป็นต้นทุนในการผลิตนะครับเขาก็จะมีมาร์จิ้นหรือกำไรในการขายก๊าซธรรมชาติอื่นที่ถูกลงนะครับพอเขามีกำไรที่เยอะขึ้นกำไรเหล่านี้นะครับจะถูกแบ่งสรรปันส่วนกลับมาที่ทางภาครัฐนะครับแล้วภาครัฐก็จะเอาเงินเหล่านี้เนี่ยมาอุดหนุนมาทำนู่นทำนั่นทำนี่เพื่อชดเชยกับส่วนค่าก๊าซธรรมชาติที่มันแพงขึ้นได้นะครับแต่ว่าพอดูจากค่าไฟในช่วงที่ผ่านมาแล้วผมคิดว่า เงินที่ทางภาครัฐได้จากการปันผลกลับมาเนี่ยครับไม่น่าจะถูกเอามาใช้ในเรื่องของค่าไฟอย่างที่เราเจอทุกวันนี้เลยครับเหตุผลที่4นะครับที่ถือว่าเป็นเหตุผลหลักและเหตุผลสำคัญเลยครับก็คือเรื่องของการผูกขาดสายส่งนั่นเองครับเพื่อให้ทุกคนเข้าใจปัญหาของสายส่งกันก่อนนะครับจริงๆแล้วเวลาที่เราอยากจะส่งเขาเรียกว่าส่งไฟฟ้าไปตามครัวเรือนหรือไปตามโรงงานต่างๆเนี่ยมันจะต้องผ่านสิ่งที่เรียกว่าสายส่งไฟฟ้านะครับซึ่งคนที่เป็นเจ้าของสายส่งไฟฟ้าเนี่ยก็คือภาครัฐนั่นเองครับเรียกว่าภาครัฐเนี่ยเป็นเจ้าของสายส่งและผูกขาดสายส่งทั่วประเทศนะครับพอเป็นแบบนั้นนะครับมันเลยทำให้ผู้ผลิตไฟฟ้า ทั่วประเทศเรานะครับหรือว่าจากแหล่งอื่นก็ตามเนี่ยถ้าอยากจะขายไฟฟ้าต้องขายให้กับทางภาครัฐหรือว่ากฟผ.เท่านั้นนะครับมันเลยทำให้เหมือนกับตลาดเนี่ยเป็นตลาดผูกขาดที่มีผู้ซื้อรายเดียวและกำหนดราคาได้เลยนะครับซึ่งในทางทฤษฎีเป็นสิ่งที่แบบดีมาก very good มากๆครับเพราะว่าอะไรก็ตามที่เป็นโครงสร้างพื้นฐานอะไรก็ตามที่เป็นของรัฐแล้วเกิดการผูกขาดจากทางภาครัฐเนี่ยมันก็มักจะส่งผลในดีในภาพรวมและทำให้ทุกคนได้ใช้ของที่มีประสิทธิภาพและราคาคุ้มทุนถูกไหมครับแต่ปัญหาอยู่ตรงนี้ครับทุกคนคือไอ้สายส่งเนี่ยภาครัฐเรานะครับไม่ได้เป็นคนบริหารเองแต่ว่าสายส่งเนี่ย เขาให้เอกชนรายหนึ่งหรือว่ากลุ่มหนึ่งแล้วกันนะครับเข้ามาบริหารสายส่งนี้นะครับและบริหารจัดการทั้งหมดเลยนะครับในสิ่งที่เราเห็นโดยที่ภาครัฐไม่ได้เป็นคนเข้าไปบริหารจัดการนะครับพอเป็นแบบนี้ครับคนที่บริหารจัดการไม่ใช่ภาครัฐที่เป็นเจ้าของจริงๆเนี่ยมันเลยเกิดเหตุว่าเอกชนที่มาบริหารเนี่ยแหละครับมีการเอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มคนแล้วก็ ขายไฟฟ้ารับซื้อไฟฟ้าในราคาที่สูงกว่าความเป็นจริง การันตีที่สูงกว่าความเป็นจริง การันตีในปริมาณที่มากกว่าความต้องการนะครับ มันเลยทำให้ปริมาณการขายเนี่ยมันเยอะกว่าความเป็นจริง และราคาต่อหน่วยที่รับเข้ามาก็สูงกว่าต้นทุนจริงๆด้วย ยกตัวอย่างง่ายๆครับว่าภาครัฐเราเนี่ยสามารถผลิตไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์ได้เนี่ยจากข้อมูลเลยนะครับอยู่ที่ประมาณโดยเฉลี่ยอยู่ที่ต้นทุน 1.5 บาทนะครับแต่ว่าด้วยสัญญาด้วยเงื่อนไขต่างๆเนี่ยครับเขาจะต้องรับซื้อไฟฟ้าเนี่ยในราคาที่ประมาณ2บาทนิดๆหรือ 2.2 บาทนะครับ มันทำให้ต้นทุนที่เรารับจริงๆเนี่ยมันควรจะเป็น 1.5 ที่ผลิตมาจากหน้าเขื่อนถูกไหมครับแต่ในความเป็นจริงคือเราต้องรับ 2.2 เพราะมันมีสัญญาการันตีอยู่นะครับอันนี้คือความน่าเกลียดอีกรูปแบบนึงที่เกิดการผูกขาดสายส่งและไอ้ส่วนต่าง70สตางค์เนี่ยแหละครับคนจ่ายก็คือพวกเราที่ถูกหารถัวเฉลี่ยมาเป็นไฟฟ้าต่อหน่วยนั่นเองครับพอเห็นปัญหาแบบนี้แล้วทุกท่านพอจะเข้าใจภาพแล้วใช่ไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับค่าไฟของบ้านเรานะครับที่มันหน่วย4บาทกว่าเกือบ5บาทเรียกว่าถ้าเทียบกับเวียดนามก็แพงกว่า2เท่าแบบนี้นะครับซึ่งไอ้ค่าไฟที่แพงขึ้นเนี่ยมันไม่ได้กระทบแค่ภาคครัวเรือนแบบเรานะครับภาคธุรกิจเองก็แบบเบือนหน้าหนีเหมือนกันเพราะว่าภาคธุรกิจเนี่ยใช้ไฟแค่ไม่ใช่แค่100-200หน่วยนะเขาใช้กันเป็นล้านเป็น10ล้านหน่วยนะครับบางโรงงานเนี่ยดังนั้นค่าไฟที่แพงมากขึ้นมันก็คือต้นทุนในการประกอบธุรกิจที่แพงมากขึ้นนะครับดังนั้นในช่วงที่ผ่านมานะครับเราจะเห็นโรงงานการผลิตเงินทุนต่างๆเนี่ยย้ายเข้าประเทศเพื่อนบ้านเราไปค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งผมเชื่อว่าเรื่องของค่าไฟเรื่องของค่าแรงเหล่านี้ที่เป็นต้นทุนในการประกอบกิจการเนี่ยแหละครับเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เขาเลือกที่จะไปเวียดนามแทนที่จะมาที่ประเทศไทยนั่นเองครับซึ่งแผนของพลังงานโดยเฉพาะเรื่องของไฟฟ้านะครับจริงๆมันเป็นแผนที่ต้องวางแผนกันค่อนข้างระยะยาวนะครับแล้วก็มองภาพค่อนข้างไกลนะครับอย่างเวียดนามเองครับในช่วงที่ผ่านมาเองก็มีปัญหาเรื่องของเขาเรียกว่าไฟขาดเหมือนกันนะครับที่จะต้องมีการตัดไฟภาคครัวเรือนวันละ 5-7 ชั่วโมงอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับมันก็สะท้อนให้เห็นว่ามีโรงงานเข้าไปตั้งโรงงานเริ่มเดินฐานการผลิตปุ๊บแต่ว่าถ้าไม่วางแผนเรื่องของไฟฟ้าให้ดีเรื่องของการผลิตต่างๆให้ดีไฟฟ้าก็อาจจะขาดได้เหมือนประเทศเวียดนามนะครับแต่ว่าสำหรับประเทศไทยเราผมว่าเรื่องของการขาดไฟฟ้าเนี่ยน่าจะยังอีกไกลมากๆครับเพราะว่าเรามีสำรองมีกำลังการผลิตสำรองเนี่ยมากถึง 50% เลยนะครับดังนั้นผมคิดว่าเหลือๆชิวๆกับเรื่องนี้เลยครับสิ่งที่จะต้องทำต่อผมว่าน่าจะต้องไปบริหารจัดการต่างๆนะครับให้โรงไฟฟ้าที่เรามีเนี่ยสามารถผลิตได้เต็มกำลังของมันครับเพราะว่ายิ่งผลิตได้เต็มกำลังต้นทุนต่อหน่วยก็ยิ่งลดลงนะครับส่วนเกินผมว่าเราอาจจะต้องเปลี่ยนจากผู้นำเข้าไฟฟ้าเป็นส่งออกไฟฟ้ากลับไปที่ประเทศอื่นๆบ้างนะครับแต่ว่าก็แน่นอนครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเหล่านี้มันเป็นสัญญาการันตีการจะมายกเลิกสัญญามันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วดังนั้นมันจะต้องเกิดการเจรจาต่างๆเพื่อให้เกิดจุดร่วมที่มันทำให้ค่าไฟมันลงมาได้นะครับและถ้าเกิดสามารถเจรจาได้เปลี่ยนสัญญาใหม่ได้เปลี่ยนรูปแบบเปลี่ยนโครงสร้างไฟฟ้าได้เราก็จะใช้ไฟฟ้าที่ถูกลงนั่นเองครับสุดท้ายนะครับอยากจะฝากทุกคนนะครับกดไลค์กด Subscribe ช่อง ThinkupPlus ไว้ด้วยนะครับไว้ผมจะหาเรื่องราวไม่ว่าจะเป็นแง่มุมธุรกิจการลงทุนหรือเศรษฐกิจต่างๆที่น่าสนใจเนี่ยมาเล่าให้กับทุกคนฟังอีกแน่นอนครับ